นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องเมียจำยอมตอนที่ สามสิบสอง คุณไม่ควรจะมาขวางฉันไว้ เพราะฉันไม่มีวันจะอยู่ร่วมบ้านกับคุณและเมียของคุณแน่ๆ เราสองคนแม่ลูกจะไปตามทางของเรา สุนิสาบอกอย่างเหลืออด เธอพยายามจะแทรกตัวออกไปด้วยซ้ำ ถ้าเขาไม่ถลามากอดขาของเธอเอาไว้เสียก่อน ไม่ นิสา ผมจะทำอย่างนั้นได้ยังไง ในเมื่อคนที่ผมจะแต่งงานด้วย คือคุณคนเดียวเท่านั้น ถ้าคุณไปแล้วผมจะแต่งงานกับใคร เขาร้องเสียงหลง เงยหน้ามองเธอราวกับคนที่กำลังใจจะขาดร้อนๆ เธอสะบัดตัวออกห่าง ไม่อยากจะเชื่อลมปากของคนที่ยอมลงทุนคุกเข่ากอดขาเธออยู่ตอนนี้ ปล่อยนะคุณวัน นี่คุณคงอยากได้ลูกมากสินะ ถึงได้ยอมลงทุนทำถึงขนาดนี้ ฉันไม่ยอมใจอ่อนหรอก ลูกจะต้องไปกับฉันเท่านั้น ส่วนคุณก็รอชื่นชมลูกที่จะเกิดกับคุณน้องของคุณก็แล้วกัน เธอยังคงผลักไสเขาจนตาหนึ่งที่อยู่ในเป้เด็กเริ่มตื่นและร้องไห้โยเย นิสา ผมไม่รู้จะพูดยังไงให้คุณเชื่อ แต่ผมยังยืนยันว่าผมขอถอนหมั้นคุณน้องมานานแล้ว ขอถอนหมั้นก่อนที่ผมจะรู้ว่าคุณท้องซะอีก เพราะผมรู้ว่าขืนผมยังดันทุรังต่อไป ผมคงไม่มีความสุข ผมเสียใจมากที่คุณจากไปแบบนั้น ผมเจ็บ นิสา ผมเจ็บตรงนี้ เขาชี้ตรงกลางอก ตำแหน่งของหัวใจ ผมเจ็บ นิสา ผมหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ ผมรู้แค่ว่าผมคิดถึงคุณทุกวัน ผมเป็นห่วงคุณตลอดเวลา มันเรียกว่าความรักใช่ไหม ตอบผมทีสินิสา นี่ใช่ไหมที่ทำให้ผมทรมาน แบบตายทั้งเป็น เขาน้ำตาคลอ เงยหน้ามองคนที่เอาแต่กอดลูก เธอจ้องมองเขาชนิดที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน คราแรก เธอไม่อยากเชื่อน้ำคำของเขา แต่พอเห็นน้ำตาของเขา บวกกับสีหน้าที่แสดงความเจ็บช้ำ ยามที่เขาพยายามสื่อออกมา มันทำให้เธอเหมือนถูกมนต์สะกด ผมขอโทษ ผมไม่เคยรู้หัวใจตัวเองเลย ผมคิดว่าความรักไม่มีอยู่จริง จนวันที่คุณจากผมไปแล้ว ผมรักคุณนิสา ผมรักคุณ ผมผิดเองที่ไม่ฟังว่าคุณจะบอกอะไรในบ่ายวันนั้น เพราะผมไม่เคยเชื่อในความรัก นิสา ได้โปรด ได้โปรดให้โอกาสผมแก้ตัวเถอะนะ ได้โปรดให้โอกาสผมเถอะนะ เขาเอื้อมมือเข้าไปในกระเป๋ามือไม้สั่น คว้าเอากล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินออกมา มันคือแหวนเพชรแบบคู่ แหวนแบบใหม่ที่เขาจะมีใส่คู่กันกับเธอ เธอจ้องมองเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน ตอนนี้วรรณกร ผู้ที่ไม่เคยก้มหัวให้ใคร คุกเข่าขอร้องผู้หญิงที่ต่ำต้อยอย่างเธอ และขอให้เธอแต่งงานกับเขา นี่แหวนของคุณย่า มันเป็นแหวนประจำตระกูล คุณย่าเป็นคนให้ผมมาเอง นี่พอไหม พอที่จะบอกได้ไหมว่านิสาสำคัญมากแค่ไหน จริงอยู่ว่าท่านโกรธ แต่พอรู้ว่าผมรักคุณรักลูก ท่านก็ช่วยผมทุกวิถีทาง เธอเม้มปากแน่นกอดลูกพลางเชิดหน้า คุณย่าแทบไม่มองหน้าฉันด้วยซ้ำ อย่าทำแบบนี้ อย่าหลอกฉันอีกเลย คุณกับคุณย่าก็แค่หลอกให้ฉันตายใจเท่านั้นล่ะ เธอแย้งออกมาอย่างเชื่อในสิ่งที่เห็นมากกว่า ที่ท่านทำเป็นมึนตึง ก็เพราะอยากทำให้นิสากลัว นิสาจะได้ยอมกลับมาดีๆ เธอเม้มปากแน่น แต่คุณก็ทำให้ฉันคิดว่าคุณกำลังจะมั่นกับคุณน้อง ฉันได้ยินคุณสวงกับคุณสุดาคุยกันเรื่องนี้ คราวนี้คุณจะว่ายังไง เขาเม้มปากเมื่อรู้ความจริงจากปากเธอ เขาโกรธจนหูแดงที่รู้สาเหตุเสียทีว่าทำไมเธอจึงโกรธเขานักหนา ผมขอโทษที่ทำให้นิสาเข้าใจผิด ผมกับคุณน้องเราเข้าใจกันดี เราเป็นเพื่อนกันเท่านั้น คุณน้องยังต่อว่าผมสารพัด ที่คุณเห็นคุณน้องมาบ่อยๆก็เพราะอยากมาช่วยให้ผมเข้าใกล้นิสา เข้าใกล้ลูกได้ก็เท่านั้น ผมแค่ ผมก็แค่พยายามทำอะไรก็ได้ให้คุณยอมเปิดใจ ให้อภัยผมบ้างเท่านั้น เราเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม เรากลับไปมีความสุขเหมือนเดิมได้ไหม เธอเชิดหน้าอย่างไม่อยากจะเชื่อ และยังคงหาข้อโต้แย้ง ฉันเป็นแค่ผู้หญิงไม่มีหัวนอนปลายเท้า ไม่คู่ควรกับคุณหรอก มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะใช้ชีวิตร่วมกัน เขาถอนหายใจออกมาอย่างเหนื่อยอ่อน งั้นก็บอกผมทีว่าทำไมเราถึงได้มีความสุขเวลาที่เราเราอยู่ด้วยกัน นิสาเป็นคนบอกผมเองไม่ใช่หรอว่าเราเหมือนกัน ถ้านิสาจำได้ผมก็ไม่ต่างกับนิสา ผมก็มีแค่คุณย่า พวกเราอยู่ใต้อานัตของคุณย่าเหมือนกัน เรามีหัวอกเดียวกัน มีพ่อแม่ก็เหมือนไม่มี ผมอยากมีครอบครัวที่มีความสุขอย่างที่นิสาบอก นี่ไงบ้านของเรา ผมสร้างมันเพื่อเรา เพื่อที่เราจะได้มีกันแค่สองคนกับลูกๆของเราไงนิสา ฝันของคุณและฝันของผม แต่งงานกับผมเถอะนะ อย่าทิ้งผมไปเลย ใจผมจะขาดอยู่แล้ว เถอะนะ ได้โปรดเถอะ อย่าทิ้งผมไปอีกเลย เราอย่าทำให้ตัวเองต่างคนต่างเจ็บอีกเลยนะ สุนิสาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเธอจะได้ยินคำพูดอ้อนวอน รวมทั้งการกระทำจากผู้ชายที่เธอคิดว่าเขาช่างไร้หัวใจ แต่วันนี้เธอได้เห็นมันเต็มสองตา แต่หนึ่งร้องไห้ดังลั่น จนเธอต้องกอดลูกไว้ ทั้งเธอและลูกกำลังร้องไห้กอดกันแน่น และพ่ออย่างวรรณกรก็รีบลุกขึ้น เขากอดเธอและลูกเอาไว้ราวกับจะโอบอุ้ม และปกป้องครอบครัวของเขาด้วยร่างกายและหัวใจของเขา ป้าแจงเฝ้ามองดูภาพนั้น พลางเช็ดน้ำตาที่แสนซาบซึ้งหัวใจ ความจริงแกก็ไม่อยากเข้ามาเห็นภาพของเจ้านาย แต่เพราะอาหารที่วรรณกรสั่งทำเสร็จแล้ว และเมื่อออกมาตามหาจึงเห็นภาพนี้ ภาพที่แสนงดงามเหลือเกิน ภาพที่ตาตึงใจเหลือเกิน จึงรีบถอยออกมาแล้วจัดวางอาหารให้ที่โต๊ะอาหาร ก่อนที่วรรณกรจะจุมพิตหน้าผากของคนที่เขารัก ผมรักนิสานะ แล้วนิสาล่ะ รักผมไหม เธอไม่ได้ตอบ เขาเป็นคน เธอไม่ได้ตอบเขาเป็นคำพูด ทิฐิสั่งให้เธอเม้มปาก แต่เขาก็ยังยิ้มออก เพราะอย่างน้อยเขาก็ทำให้เธอใจอ่อน ไม่เป็นไร ขอแค่นิสาให้โอกาสผมก็พอแล้ว ไปกันเถอะ เราเข้าไปข้างในกันเถอะ นะ ผมว่าลูกคงหิวนม และเราก็ต้องกินข้าว ผมไม่อยากให้เมียของผมโมโหหิว เดี๋ยวจะพานไม่ยอมแต่งงานกับผม เขายิ้มทั้งน้ำตา ค่อยๆเช็ดน้ำตาออกจากสองแก้มของเธอ และน้ำตาของเขา วรรณกรพาเธอไปที่ห้องทานข้าว ปลดเป้ลง วางกองกับกระเป๋า ป้าแจงรู้งานรีบเอากระเป๋าไปเก็บ ขณะนั้นสายตาของแกก็เหลือบไปเห็นเจ้านายหนุ่มที่พยายามป้อนข้าวให้กับนายสาวที่กำลังให้นมลูก แกมองภาพนั้นอย่างมีความสุขในหัวใจ อย่างน้อยๆทุกอย่างก็จบลงได้ด้วยดีในสายตาของคนที่คอยให้กำลังใจอยู่ห่างๆ จบแล้วนะคะ เมียจำยอมตอนที่ สามสิบสองนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ก็คาดว่าตอนหน้าน่าจะเป็นตอนจบนะ เดี๋ยวขอตาลองประมวลอีกทีนะคะ ก็เรารู้กันแล้วนี่เนาะ ก็ตอนหน้าคงจะเป็นงานแต่งเนาะ ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะบทสรุปได้แค่ไหนนะคะ ถ้าตัดเป็นตอน ตอนเดียวได้ก็จะตัดนะคะ เพราะว่ามันคงไม่มีอะไรมากแล้วเนาะ ขอบคุณนะคะ ถ้าชอบคลิปของตาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ตาฝากเรื่องเดิมนะคะ เรื่องเงินเดือนเนาะ ก็ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงก็ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ